ใครจริงใครปลอม หมดผลประโยชน์ก็รู้ ใครดีใครร้าย หมดความเกรงใจก็แจ้งชัด เราทุกคนต่างกำลังแสดงละครชีวิต บางครั้งก็รับบทเป็นคนดี บางครั้งก็รับบทเป็นคนร้าย ดีร้ายในน้ำคำของใครๆ คลำหัวใจตัวเองแล้วไม่ละอาย จงเป็นสุขเถอะหัวใจ ขึ้นรถผิดคันก็อย่านั่งต่อ เพราะเสียดายเงินที่จ่ายไป รีบกดกริ่งแล้วลงรถเถอะ เพราะรถคันนั้นพาคุณไปถึงจุดหมายไม่ได้ เวลาเจอปัญหาใหญ่ในชีวิต ไม่ต้องจมปลักว่าอนาคตจะเป็นยังไง เอาแค่ตอนนี้ก่อนไหม พักสักงีบก่อนไหม เพื่อพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาในวันใหม่ แก้ไขเฉพาะเรื่องตรงหน้าก็พอ เวลาความทุกข์มาเยือน เปลี่ยนความคิดได้ก็ให้เปลี่ยน เปลี่ยนความคิดไม่ได้ให้ปรับตัว ถ้าปรับตัวไม่ได้จงให้อภัย อภัยไม่ได้ให้ช่างมัน หากต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต อย่ามัวแต่เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ เปลี่ยนงาน เปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนรถ แต่จงเปลี่ยนความคิดของคุณก่อน เปลี่ยนฮวงจุ้ยไม่สู้เปลี่ยนการกระทำ ฝากไว้ให้คิดครับ